วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกเลย วิเคราะห์ค่าตัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเปิดค่าตัวน้องอุ๋งอิ๋งดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราเคยทำมาแล้วคลิปก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ในคลิปนั้นก็จะพูดถึงค่าตัวในฤดูกาลที่ว่าไป on tour กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ หมอลำวงใหญ่ค่ะ
และมาวิเคราะห์กันครั้งที่แล้วใช่ไหมบอกว่าน้องก็ไม่ใช่นางเอกใช่ไหมแต่น้องก็เป็นตัวหลักนะของวง
ค่ะ ตัวหลักตัวหลักค่ะ
น้องจะได้ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้ก็มีหลายท่านหลายคนเหมือนกันที่เป็นแฟนคลับ
ค่ะ ค่ะ
FC ก็มาคอมเมนต์
ค่ะ
ก็บางคนก็เห็นด้วยบางคนก็มาบอกว่าอาจจะได้ประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยก็คือ
แต่บางคนก็บอกว่า
อือฮึ
ทำไมไม่ พูดค่าตัวจริงๆมาเลย
อือฮึ
พูดอ้อมอยู่ได้ แล้วก็
อืม
ค่าตัวจริงๆเท่าไหร่กันแน่ไม่รู้ก็ไปหาข้อมูลมาหรือไปถามทางด้านบอสโจมาก่อน
อืม ครับ เราจะไปถามใครล่ะอือฮึ
คืออย่างนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะ การทำงานการเงินเดือนแต่ละองค์กรเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งหมอลำเอ่ยหรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปิดเผยค่าตัวกันนะ
ครับ อืม ใช่
จริงๆ
อืม
อย่างที่เราทราบก็คืออย่างเราทำงานผ่านมาเขาก็ไม่ให้บอกเพื่อนนะว่าเราได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
ครับอืม
มันเป็นความลับของบริษัท อันนี้ก็จะให้เราอยู่ดีๆแชทไปถามบอสโจว่าน้องอิงได้ค่าตัวเท่าไหร่คะจะมาทำข่าวมันก็ไม่ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เพราะว่าทางด้านช่องเขาก็ยังไม่ทำแต่เราขออนุญาตนะคะ
ใช่
ที่จะมาวิเคราะห์แบบลึกๆเลย
ครับผม
เพราะว่าล่าสุดเราได้เห็นยอดนะคะ เงินที่บอสโจนะคะ โอนให้น้องอุ๋งอิงแบบว้าวเลย
อือฮึเป็นยอดเงินของการทำงานในช่วงระหว่างพักวงใหญ่นั่นก็คือการออกงานมินิคอนเสิร์ตกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับระยะเวลาไม่ถึง2เดือนนะสาวสีเพราะว่า
ค่ะ ไม่ถึง 2เดือน
เปิดมินิคอนเสิร์ตวันแรกคือวันที่ 20
ไม่ถึงเดือนครึ่งด้วยซ้ำเนาะ
เปิดวันที่20แล้วก็มาสิ้นสุดวันที่1กันยายน
แต่ระหว่างนั้นก็มีวันที่พักที่ว่างอยู่เนาะแล้วก็ทางน้องมีไม่สบายลาที่ว่าเข้าโรงพยาบาลด้วยเนาะ 2วัน
มีวันพักบ้างใช่ อืม อือฮึ อืมอ่ะ
แต่ว่าเรานี่ก็คือเราเอาตามงานเลยเนาะคูณตามงานเลยค่ะ
ครับผม ยอดเงินทั้งหมดที่บอสโจโอนให้นอนก็คือ500,000
509,250 บาทค่ะ
อือฮึ อ่ะก็ถือว่าเยอะมากเลยนะเยอะมากๆเพราะว่าทำงานไม่ถึง2เดือนอ่ะเดือนกว่าๆเองได้เงินขนาดเนี้ย
ก็ถือว่าเยอะ แล้วเราทำ 2 ปียังไม่ได้
เราทำ2ปีก็ไม่ได้เก็บขนาดนี้
ค่ะ
ถือว่าเยอะมากๆแล้วก็
ถือว่าเยอะ
เหมาะสมจริงแหละเพราะว่าแฟนคลับแฟนเพลงก็เวลาไปงานไปดูน้องอย่างเงี้ยก็ต่างอยากไปดูอุ๋งอิงใช่ไหมอุ๋งอิงก็คือเป็นตัวชูโรงจริงๆ
เหมาะสม หายเหนื่อย ค่ะ
แล้วอุ๋งอิงเข้ามาทำให้วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นกระแสมากขึ้น
กระแสดี
แล้วก็จนทำให้มีมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะปกติก็อาจจะมีอยู่แต่อาจจะไม่ได้งานเยอะขนาดนี้อย่างนี้ไหมสาวสี
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ ก็ต้องบอกเลยว่าน้องอุ๋งอิงสำหรับการเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วมาสร้างปรากฏการณ์หลายๆอย่าง
อืม ครับ
นะคะ
ครับผม
และอีกอย่างนะคะสำหรับบอสโจแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ยเป็นลูกสาวอีกคนนึง
อือฮึใช่
ถ้าถามว่ามันจะมีพิเศษบ้างไหมมันก็ได้นะเพราะด้วยความที่เป็นลูกสาวด้วยเราก็รักแบบลูกสาว
ได้ได้ ก็เหมือนวันปิดฤดูกาลไงบอสโจก็ยังให้พิเศษเห็นไหมให้เงินอีก1 ล้านบาทใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากที่ให้ค่าตัวไปแล้วอันนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าค่าตัวเท่าไหร่จริงๆเท่าไหร่นะในวงใหญ่ใช่ไหม่
ค่ะ ใช
แล้วก็มาลัยน้องต่างหากอีกอย่างงานมินิคอนเสิร์ตเหมือนกัน
เนาะ มาลัยแต่ละคืน
มาลัยต่างหากอันนี้ยอดเงินเนี่ยประมาณทำงาน 30 กว่าวันเนาะ
ค่ะ
แล้วได้เงินประมาณ 500,000 กว่าบาทแล้วก็มาลัยของน้องอีกนะต่อคืนต่างหากอีกนะแต่เชื่อว่าได้เยอะอยู่พอสมควรครับ
อืม มาลัยก็คือคุณแม่ก็เก็บให้ทุกวันอยู่แล้วแล้วก็คือมาลัยแต่ละคืนบอกเลยไม่ต่ำกว่าเกือบหมื่น
ใช่ครับ อืม ใช
แล้วไม่รวม่ทิปหน้าเวทีที่น้องถ่ายรูปตลอดทั้งของกินของอะไรคือ
อืม อืม
หลักๆแล้วล่ะประมาณหมื่นอัพแหละแต่บางวันก็จะเยอะมากเลยนะ
เพราะ เพราะว่าเห็นว่าแต่ละวันหลังจากที่น้องจบงานใช่ไหมน้องก็จะออกมาเขาเรียกว่าส่งงานแล้วก็มาโพสต์ขอบคุณมาลัยหน้าเวทีแล้วก็มาลัยออนไลน์อยู่ทุกๆวันทุกๆงาน
ค่ะ ส่งงาน แต่ยังไม่ได้โชว์มาลัยที่ให้มือนะ
อ๋อใช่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 
นี่ขนาดยังไม่ได้โชว์มาลัยที่ให้มือเพราะเราจะเห็นจากคลิปต่างๆที่น้องเวลาไปแสดงแล้วสาวน้อยเพชรแพงลงคลิปอย่างเงี้ยเราเห็นได้เลยว่า
ที่ให้ต่างหาก อืม อือฮึ เยอะมาก
ให้กับมือก็คือเยอะนะ
อ่ะโอเคครับเอามาวิเคราะห์ดีกว่าว่าต่องานน้องได้ประมาณเท่าไหร่เอางี้ดีกว่าสาวสีเพราะว่า
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมินิคอนเสิร์ตเนี่ยเปิดวงตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมจะเป็น
ค่ะ
20 21 22 23 24 25 26 27 พัก
ค่ะ
1 วัน
ค่ะ
28 29 30 31 นะ
ค่ะ
เท่ากับเดือนกรกฎาคมมี 11 วัน มี 11 วันนะครับเดือนกรกฎาคมมี 11 วันแล้วก็เดือนสิงหาคมทั้งเดือนเลยนะ
ค่ะ
ว่างแค่ 4 วันใช่ไหม
ค่ะเดือนสิงหาคมนะคะก็คือมีงานทุกวันค่ะวันที่ว่างก็คือวันที่7นะคะว่างเห็นว่าน้องไปรับรางวัลเนาะกับคุณแม่นะคะรางวัลไม่หน่อยแล้วก็วันที่22ว่างค่ะวันที่27ว่างวันที่30ว่าง
อือฮึ ครับ อืมอืม ครับ
อันนี้ไม่นับวันที่น้องเข้าโรงน้องป่วยนะเข้าโรงพยาบาล
น้องป่วย น้องเข้าโรงพยาบาลก็19 20
19 20
มันก็ตัดออกไปอีก2 วันนะเธอเนาะ
เออ ถ้าพูดถึงเนาะ
37อ่ะฮะอืม
อ่า อ่า
เท่ากับแล้วก็สรุปงานเดือนสิงหาคมก็มีงาน 27 วันนะครับแล้วก็ลากไปถึงวันสุดท้ายก็คือวันที่1สิงกันยายนมีอีก 1 วันเป็น
ค่ะ
28 วัน
ปิดฤดูกาลมินิอ่า
28 วันครับแล้วทีนี้น้องอุ๋งอิงก็ลาก็พักป่วยไปอีก 2 วันเนาะสาวสีเนาะก็เท่ากับอุ๋งอิงนะครับผมได้ทำงานนะทั้งหมด
ค่ะ
37 วันคร่าวๆนะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่บางทีแต่ละวันก็บางวันก็มี 2 งานเนาะ
ค่ะ
เอา37 วัน
ค่ะก็เป็น
อือฮึ
59,250 หาร 17 นะคะ ก็อยู่ที่
อืม
13,763 บาทจุด51 อันนี้ก็ยาวๆ
ประมาณคร่าวๆนะครับประมาณ
คร่าวๆอันนี้เป็นกล้องหน้ามันจะอาจจะไม่เห็นตัวเลขเนาะ
ประมาณ 13,000ประมาณนี้แหละหมื่นอัพแล้วกันอ่ะต่องาน
ค่ะ ค่ะประมาณ 13,000แล้วกันเนาะ
อืม
ค่ะ อันนี้ก็ถ้าถามถึงนะบอโจถือว่าเยอะนะ
ครับ
แต่ว่าต้องยอมรับเลยว่ากระแสสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแรงเพราะน้องจริงไม่ว่าใครก็บอกมาดูอุ๋งอิงทั้งนั้น
เยอะ อืม ครับ
มาดูน้องอุ๋งอิง
อืม
มาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
บางคนถึงกับว่าไม่เคยดูหมอลำเลยไม่เคยดูเลย
อือฮึ
ถึงกับต้องมาดูน้องอุ๋งอิง คนที่อายุเยอะก็ยังเข้าผับมาดูอุ๋งอิงจากไม่เคยเข้าผับเลยนะ
ใช่
ต้องบอกเลยว่ายุคนั้นก็คือยุคของ คุณย่าคุณยายหลายๆท่านหลายๆคนก็คือผับยังไม่มีเนาะ
อืม ครับ
ก็ไม่เคยเข้าผับเลยในชีวิตจนได้มาเข้าผับกับน้องอุ๋งอิงเพราะน้องอุ๋งอิงไปแสดงที่ผับค่ะ
อืม ใช่ครับแล้วก็จะเห็นว่าแต่ละงานนะครับของมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แฟนคลับให้การตอบรับดีมากๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่ปิดวงเหมือนไม่ได้ปิดนั่นก็คือปิดวงเหมือนไม่ได้ปิดคืออะไรก็มีงาน
<laughs> ทุกวัน
ทุกวันจนมามีช่วงนี้แหละที่ไม่รับไม่รับเพราะอะไร
ถ้ารับนะก็มีงานนะ
เพราะว่าต้องมาซ้อมถ้ารับก็มีงานนะช่วงนี้เนี่ย
คือเขาขอมาเยอะแต่ว่าต้องซ้อมเพราะว่า
แต่ต้องซ้อมแล้วไง อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการจะเปิดวงนะคะที่เปิดก่อนทุกวงเลยนะคะแล้วก็ด้วยนะคะน้องอุ๋งก็ได้รับบทบาทเยอะเลยใช่ไหมบ่าวโจ้ทั้งได้ที่บ่าวโจ้ได้ลงคลิปไปนั่นก็คือรับบทเป็นพระธิดาเนาะของพระอินทร์
ครับ อืม ครับผม อ่าเป็นพระธิดา
ค่ะแล้วก็มีบทลำแน่ๆล่ะมีบทลำแล้วแล้วก็น้องก็ต้องเตรียมโชว์ใหม่ของน้องด้วย
ครับ ใช่ครับเชื่อว่าเปิดฤดูกาลมาก็หลายๆอย่างก็คือใหม่หมดเลยแหละโชว์ใหม่อะไรใหม่หมดเลย pattern ใหม่
ค่ะ คือใหม่ เพลงโชว์ก็ต้องใหม่
เวทีใหม่
ค่ะ
คือเขาเรียกว่าฉากหลังใหม่อะไรใหม่หมดเลย
แล้วทางด้านบอสโจก็คือเดินสายกับลูกสาวตลอดแล้วแทบจะไม่มีเวลามาดูแล
อืม อืม
ครอบคลุมการผลิตอะไรเลยนะแต่ว่าก็ถือได้ว่าบอสโจก็นี่แหละเร่งที่จะจบงานมินิมาแล้วก็จะเร่งทำนี่แหละ
ครับ ครับผม
รวมทุกอย่างรายละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอสโจบอกไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรำ
ครับ
ฉากเวทีทุกอย่างคือต้องเตรียมใหม่หมดเลย
อืม
แล้วก็ครอบคลุมการผลิตเองทุกอย่าง
ครับผมนี่แหละครับเนาะก็เป็นเปิดค่าตัวคร่าวๆแล้วกันของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เป็นงานมินิคอนเสิร์ตนะครับที่เห็นบอสโจยมนินทร์ได้โอนเงินให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะเราก็ลองเอามานั่งวิเคราะห์กันดูว่าน้องไปออกงานทั้งหมดกี่งานแล้วแต่ละงานได้เงินเท่าไหร่ก็สมเหตุสมผลอย่างนี้แล้วกันสาวสี
ค่ะ แต่ว่าละเอียด ค่ะ ค่ะ แล้วก็
แต่จริงๆแล้วมันประเมินไม่ได้เขาเรียกว่าค่าตัวน้องมันก็ประเมินไม่ได้หรอก
ประเมินไม่ได้
เพราะว่า
ประเมินไม่ได้แต่เราเชื่อว่าน้องอิงต้องภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วเราก็ขอขอบคุณแทนน้องอุ๋งอิงเนาะขอบคุณบอสโจนะคะที่ช่วยผลักดันน้องแล้วก็คือ
ภูมิใจภูมิใจ ครับ
ค่ะแล้วก็ช่วยผลักดันน้องอิงแล้วก็ทำให้น้องอุ๋งอิงมีวันนี้น้องอิงจะพูดอยู่ตลอดขอบคุณพ่อโจขอบคุณแม่นุชนะคะแล้วก็ยินดีกับน้องอุ๋งอิงกับครอบครัวด้วยเนาะ
อืม ครับ ครับผม ครับผมเก่งจริงๆนะครับผมรางวัลของคนเก่งและกันเนาะสาวสีเนาะมารอดูกันนะครับเปิดฤดูกาลในวันที่
ค่ะ
23 กันยายนนะครับเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงแล้วก็ไปให้กำลังใจสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับไปดูความยิ่งใหญ่อลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ